ลุ้นกันนะขณะนี้
ตอนนี้นะครับ
ยี่สิบแปดนาทีสามสิบวินาทีเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งเราจะไม่ลอกสคริปต์ละ
ผ่านไปยี่สิบแปด นาทีสามสิบสาม นะครับ ก็น่าจะไม่เกินอีก สองนาทีถึงสาม นาทีข้างหน้านะครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้เตรียมตัวตบมือดังๆให้กับผู้ชนะเรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร
กลุ่มนำกลุ่มแรกน่าจะเป็น ทั้ง นักวิ่งจากเคนยาแล้วก็นักวิ่งจากไทยเรานะครับ
แต่ถ้าเข้าเส้นชัยมานะครับ
ตอนนี้ก็ลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะครับคนแรกนะครับ overall คนแรกนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
ขอเชิญผู้มอบรางวัลคนที่หนึ่งเตรียมตัวเดินเข้ามานะครับแต่ขณะนี้ต้องรอให้ช่างภาพถ่ายก่อนนะครับ
ตอนนี้ที่หน้าเส้นเตรียมริบบิ้นแล้วครับ
ทุกคนรอลุ้นแล้วก็กรุณาตบมือดังๆคุณแม่พูดเป็น
เดี๋ยวรอดูกันครับ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษทีเดียว
ได้เลยค่ะ Alright, so now our runners are approaching the finish line, so please join us in welcoming them and congratulate them. I think it will be very soon, in less than one minute. We will be welcoming the finisher, the first runner who finished first.
ซึ่งเรากำลังลุ้นอยู่นะฮะไปพร้อมๆกันสนุกเกอร์เองก็ยังไม่ทราบนะว่าตอนนี้ใครจะเป็นผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกหลังจากที่เราได้ห่างหายไปสองปีและนี่คือแชมป์ของเรานะครับ
ยี่สิบเก้านาทีสามสิบแปดวินาที
มาลุ้นกันครับคนแรกจะเป็นใครนะครับ
เราเห็นผู้ นำมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมแอบดูตรงโค้งสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายนะครับ
ครับผมนะ
แวบๆมาหรือเปล่า
เราแอบไปชมแล้วนะคะ น่าจะสปรินต์เข้ามาแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้เราจะ
มาแล้วครับพี่สนุกเกอร์
เอา เอา
เสียงแวบๆเดี๋ยวผมไปดูก่อน
ยังไง พี่ตั้มอยู่ใกล้ผมกว่าพี่ส่งสัญญาณด้วยนะครับ
รถสุขา พี่นุกเกอร์
ครับผม
รถสุขา ไม่ใช่เสียงแวบๆรถสุขา
ไม่ใช่ ตกใจหมดเลยนี่หลายคนสะดุ้งไปตามเลยนะพี่
นั่นน่ะดิมาแล้ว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 เห็นว่ามาแล้วแวบ
คาดการไว้ว่าไม่น่าจะเกินสามสิบสองนะครับ
เอาจริงเหรออันนี้จริงเปล่าอันนี้จริงหรือยังอันนี้จริงหรือยังเฮ้ย
น่าไม่น่าจะเกินสามสิบสองนาทีนะครับ
เอาละฮะ เอาละครับคราวนี้ผมได้ยินรางวอเตรียมพร้อมแล้วครับเส้น
ค่ะ
อ้า
เอาละครับขณะนี้
ว
Our winner is
มาแล้วครับ
เป็น
ขอเสียงตบมือดังๆแล้วเราไปลุ้นกันว่าเป็นใคร
approaching.
ทุกท่านจะเป็นสักขีพยานนะครับ
เอาละทุกคนเตรียมตบมือ กองเชียร์เชียร์มาเลยกองเชียร์
อ้า ว
สองสาม
ขอเสียง
เอาละครับเตรียมตัวแล้วขณะนี้ผ่านไปแล้วสามสิบนาทีห้าสิบนาทีไม่สามารถทำเวลาได้ต่ำกว่าสามสิบนาทีตามที่ตามคาดฝัน
ค่ะ
แต่เราไปดูว่าใครจะชนะเดี๋ยวรอพี่โบนะครับ
แต่ และ ลุ้นเวลากันนะครับ
เอาแล
จะเป็น้เท่าไหร่ด้วยนะครับโอ้โหนี่ไม่ใช่ตื่นเต้นแค่ฝั่งเรานะครับผมว่า
ว โอ้โห แหมมาแล้วมาหรือเปล่ามาแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
คนแรกมาแล้วนะครับสามสิบเอ็ดหนึ่งเก้านะครับคนแรกสามสิบเอ็ดหนึ่งเก้า
Of the ten K category,
สุดๆนะครับคนนี้ จากเคนยานะครับ
Congratulations John
รอดูนะครับลำดับที่สองนะครับว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยนะครับรอดูกันครับ
ท่านนายกจะมอบ
Congratulations, our Kenyan runner finished first in the ten K category.
และอันดับที่สองมาครับอันดับที่สองมา
ค่ะ อันดับที่สอง second
ตอนนี้ปรบมือดังๆให้กับ
ที่
ได้เลย ผ่านเข้าไปแล้ว
ตามด้วยนะวิ่งต่างชาติน่าจะเป็นเคนยาด้วยกันนะครับ
ทีมงานยังไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวเราจะถ่ายแล้ว
เวลาสามสิบเอ็ดจุด
ต่อไปแล้วขอเชิญครับ
ศูนย์
ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า นะครับเมื่อกี้ครับ
ก็สิบเหรียญสิบกิโล
หนึ่งสองอก็เป็นเคนยานะครับรอลุ้นครับที่สามว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินะครับ
มากเลย โอ้โหอย่างนั้นเลย
รอลุ้นกันครับ
อยากได้เองเลยอยากได้เองเลยสามไปลุ้นกันว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าถ้าเป็นคนไทยขอเสียงคำถามนี้หน่อยคนไทยหรือเปล่า ใช่แน่นอนคนไทย
แน่นอน บิ๊กนัทวุฒิเอ็น
คุณณัฐวุฒิอินนุ่มนะหรือ
อันดับหนึ่งของชาว
นั่นเอง
ผมเชื่อว่าคุณบิ๊ก
ไทยค่ะ
ลำดับสามนะครับเป็นบิ๊กนะครับ
ซ้อมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้
ณัฐวุฒิอินนุ่มนะครับ
ผมเชื่อนะครับบิ๊กครับรับรางวัลจากท่านนายกเมืองพัทยา
พรุ่งนี้ยังมียี่สิบเอ็ดนะครับยังมีระยะยี่สิบเอ็ด อีกหนึ่งระยะนะครับที่เขาลงไว้นะครับ
แล้ว ชลบุรีนะสัญญาว่าจะกลับมาอย่างแน่นอนในวันพรุ่งนี้ใช่แล้ว
ลำดับที่สี่นะครับเป็นนักวิ่งผิวสีนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ
Mister Kip Sharjan Kigen
สามสิบสอง สี่สิบ
Yeah.
แปด นะครับลำดับที่สี่นะครับ
Congratulations.
This is my friend from อุดรธานี
รอลุ้นดูครับอห้าจะเป็นใครนะครับ
คนอุดรใช่
ใช่
โอ้โห
นี่
อห้ามาแล้วครับ
เอาไปกับที่
เป็นณัฐวัฒน์นะครับ
คุณ
น้องเบลนะครับ
นัทวัฒน์อินโด
อ้าวณัฐวุฒิหรือว่าณัฐวัฒน์
ยินดีด้วยครับสามสิบสามนาทีสิบสองวินาทีผมเชื่อว่าเขามาอุ่นเครื่องเราไปลุ้นกันนะสำหรับพรุ่งนี้สำหรับยี่สิบเอ็ดกิโลและยี่สิบสองกิโล
นี่เบลฮะเบล
ครับ
สำหรับแฟนของคนนี้นะฮะ
ใช
เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่ากลุ่มอายุจะปีใครมั่งนะครับ
จะได้แชมป์ ของพัทยามาราธอนครั้งที่ยี่สิบเก้า
ตอนนี้ก็ โอเวอร์อห้าลำดับก็เข้ามาแล้วนะครับ รอดูฝ่ายหญิงนะครับ ฝ่ายหญิงว่าจะเป็นใครนะครับ
วิ่งอยู่พรุ่งนี้อยู่
ก็ที่เห็น
ผ่านผ่านมาห้าแล้ว
ทาง พิธีกรบอกว่าตอนนี้ที่นำที่หนึ่งอหญิงก็คือเป็นน้องรถแก้วจากสปปลาวนะครับ
ใส่ power เต็มมาก
ที่สองเป็นออนอนงวงศรนะครับ เรารอลุ้นกันครับว่าจะห่างกันเยอะไหมระหว่าง
นะ ตอนนี้
อ้าว
ต่างทีมชาติลาวกับทีมชาติไทยนะครับ
ขณะนี้
มาลุ้นดูกันครับ
ผมจะต้อง ขออนุญาตไปทำตัว
ครับ คุณลงชัยนะคุณอนุพงศ์นะครับโอ้โหนี่ผู้หญิงเราเข้ามาแล้วคนแรกนะครับ
ตอนนี้โอเวอร์หญิงนะครับ น้องรถแก้วจากสปปลาวนะครับ เข้ามาเวลา สามสิบเจ็ดจุดประมาณหนึ่งศูนย์นะครับ
คุณรัตเก้านะฮะยินดีด้วยนี่
แล้วก็มี ห้าสิบปีนะครับ ครูแตนนะครับเบอร์หนึ่งเมืองไทยนะครับกลุ่มห้าสิบปี
ที่หนึ่งทีมห้าทีเลยนะยินดีด้วยนะคุณรัตเก้านะฮะโอ้โห
เนี่ยครับวิ่งสิบ อ่าสามเจ็ดนะครับเมื่อกี้ประมาณสามเจ็ดหนึ่งห้านะครับครูแตน
มาแล้วสาว คนแรกของเรายินดีด้วยนะ
สุดยอด
นี่ผู้หญิงคนแรกนะ
น้องรถ
ในระยะ เท็น เค ของเรานะวันนี้
เมื่อกี้ สุดยอดเยี่ยมมาก
ยินดีด้วยนะฮะคุณขาพลอยนะยินดีด้วยนะฮะ
ยินดีด้วย พี่แตน พี่แตน โหนงครับโหนง
โอ้โห พอเป็น เท็น เค นะสิบกิโลวิ่งมา
เนี่ยรถแก้วครับโอเวอร์ที่หนึ่งนะครับสุดยอด
ถอยมาขาอีกหนึ่งท่านนะ
เดี๋ยวพี่เดินไปหานะ โอเค เดี๋ยวน้องพักก่อนเลย
เอาละครับสามศูนย์สองสองนะสามศูนย์สองห้านะฮะ
คุณอภิชาตินะครับยินดีด้วยโอ้คุณอภิชาติวิ่งทะลุเลยนะ
ตอนนี้เราก็รอนะครับดูอหญิงนะครับ อสองหญิงนะครับว่าจะเป็นใครนะครับแต่ส่วนอหนึ่งก็คือเข้ามาแล้วครับตอนนี้รถแก้วนะครับ
โอ้โห เอาละฮะ
สุดๆครับวันนี้
อีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเจอ
วิ่งไปสามสิบเจ็ดจุด
คุณพอดานหรือว่าแบบลูกรันเนอร์นะฮะ
ไม่เกินหนึ่งห้านะครับเพราะว่าไล่กันเข้ามากับ ครูแตนนะครับ
กำลังกลับมานะ ยินดีด้วยนะสามศูนย์ศูนย์สามเจ็ดนะคุณส่องแสงนะฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วที่สอง
Congratulations Prodan
เดี๋ยวดูอสองหญิงนะครับตอนนี้
Congratulations yeah
เป็นครูขมนะครับ
มาอีกสองคนตอนนี้ผู้หญิงมาคนหนึ่งนะ
ออนอนงวงศรนะครับ เวลาสามสิบแปด
นี่แหละครูผมของเรา
สามสิบแปดสี่หกนะครับครูขมครับอันดับสองนะครับ
ในวันนี้ ครูผมนะวันนี้เป็นแค่แบบน้ำอินจะมาวิ่งซ้อมๆเบาๆนะฮะนี่นะครูผมนะฮะกับ
ห่างกันนะประมาณหนึ่งนาทีนะครับ
อาจารย์เพียงเป็นแชมป์ของเราด้วยนะยินดีด้วยนะสามศูนย์สี่ศูนย์นะฮะ
ออนอนงวงศรครับ
คุณ
สุดยอดครับ
ทศพลนะฮะยินดีด้วยนะฮะคุณตะวันนะฮะยินดีด้วยครับ ยินดี congratulation นะครับแอนเดรียนะครับ congratulation นะครับยินดีด้วยนะครับโอ้โห
รอดูอสามนะครับว่าจะเป็นใครนะครับอสามลุ้นว่าเป็นน้องพิกซีหรือเปล่านะครับอสามนะครับ
ยินดีด้วย นะฮะหลายท่านนะคุณสิริพงษ์นะคุณสุรัตน์นะครับ คุณมานพนะฮะ
ตอนนี้ ฝ่ายชายก็ทยอยเข้านะครับต่ำกว่าสี่สิบนะครับต่ำซับสี่สิบนี่เยอะมากเลยครับ
ต่อไปนะโอ้โหนี่ถอดเสื้อมาเลยเหรอเนี่ย แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นคนยังไงยินดีด้วยฮะคุณสุรัตน์นะครับยินดีด้วยนะครับ
สามเก้านะครับ
เดี๋ยวจะต้องย้ายจุดไปนิดหนึ่งนะฮะ
เอา
ไปฝั่งนี้นะฮะ
เนี่ยครับไม่มี
โอ้โห
bib แต่วิ่งนะครับ
เห็นนะตรงนี้
ไม่มี bib นะครับแต่วิ่ง
เอาละตอนนี้โอ้โหตอนนี้มาเป็นกลุ่มนะเข้ามาเป็นกลุ่มเลย
จริงๆมันเป็นอะไรที่ ไม่เหมาะนะครับจริงๆไม่เหมาะเลยนะครับไม่มี bib แต่มาวิ่งนะครับ
นะฮะ เข้ามาเรื่อยๆโอ้โหผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะ
เราเราก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ว่ามัน
สามศูนย์แปดเจ็ดนะฮะ
มันน่าจะอยู่ที่ความเหมาะสมด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มี bib แต่ว่ามาร่วมงานนะครับแล้วก็ถอดเสื้อวิ่งด้วย
น้องทัศน์นิสอนนะครับ ยินดีด้วยนะฮะแล้วก็ยินดีกับสามศูนย์สามเก้านะครับ
อสามมาแล้วครับ โอ้น้องเล็กด้วยอสาม ผิดคาดนะครับ
โอ้โหตอนนี้เข้ามาเรื่อยๆยินดีด้วยกับคุณนิธรรมนะครับผมคุณชานนท์นะคุณสุวิชัยนะฮะยินดีด้วยนะครับ
อสามตัวเล็กนะครับเข้ามา ผิดคาดนะครับ เนี่ยฮะอสามครับตัวเล็กนิดเดียวเอง
ยินดีกับทุกท่านนะครับ
นี่ฮะอสามครับผิดคาดเลยครับ
ยินดีกันหมดเลยนะคุณกัญญารัตน์นะครับ มา คนที่สามนะมาแล้วทีนี้
เรียกไป ตัวเล็ก ตัวเล็กเดินมาหาพ่อหน่อยลูกเดินเข้ามา
เอาละตอนนี้คนที่สี่ของเรามาแล้วนะสามศูนย์แปดห้านะฮะ
หนูอายุเท่าไหร่ลูก สิบสามปีนะฮะอสามนะครับเนี่ย สุดจัด
ผู้หญิงอีก
ผู้หญิงอีกหนึ่งคนครับ
อ้าว
ผิดคาดนะครับนี่อสี่นะครับ
ยินดีด้วยนะฮะโอ้โหยกมือมาเลยคนที่เข้าเส้นนะผมบอกตรงนี้ครับตากล้องผมอยู่ตรงนี้นะฮะ
อสี่วิ่งสี่สิบเอ็ดนะครับ สี่ถ้วนเลย
ถ้าเกิดคุณเห็นเส้นประมาณยี่สิบเมตรนะ
อสี่นะครับ
คุณทำท่าอะไรก็ได้เพื่อให้เป็นที่จดจำ กระโดดเข้าเส้นอะไรก็ได้นะแล้วแต่เลยหรือบางคนอาจจะตีลังกาเข้าเส้นก็ได้ ตอนนี้นะเป็นน่าจะเป็นผู้หญิงอันดับห้าของเรานะฮะนี้
อห้าผมคาดว่าน่าจะเป็นน้องบิ๊กซีครับ
กำลังมาแล้วนะฮะโอ้โหผู้หญิงอันดับห้าผมเปียมาเลย
ไม่ใช่นะครับผิดคาดไปอีกหนึ่งนะครับ
นี่นะฮะโอ้โหนะ สามศูนย์เก้าแปดนะฮะคุณอรนุชนะฮะ
อห้า ผิดคาดนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นน้องบิ๊กซีนะครับไม่ใช่
ยินดีด้วยนะฮะนี่ อีกหนึ่งท่านกำลังจะเข้านะครับคุณนิกนะฮะ สามศูนย์หกหกเจ็ดยินดีด้วยคุณนิสิตครับนี่ยิ้มมาเลยนะฮะโอ้โหมาอีกหนึ่งท่านนะสาวสวยของเรา สาวสวยของเรา มาแล้วสามศูนย์เก้าสามนะฮะ คุณปียนุชนะฮะยินดีด้วยนะครับ
หมูน้อยหมูน้อย
น้องหมูน้อยนะครับอหกครับหมูน้อย วิ่งไปสี่สิบสองประมาณสี่สิบสอง หนึ่งห้าครับหมูน้อยนะครับ
เอาเนี่ยมามาแล้วนะฮะ
ลำดับที่ห้าครับหมดครับพี่มหา
มาเรื่อยๆแล้วตอนนี้
สวัสดีครับ เยี่ยมมากนี่พี่มหานะครับกลุ่มหกสิบปีครับ
ยินดีด้วยนะครับ กำลังมาแล้วนะคุณธีรวัฒน์นะครับสามศูนย์ห้าหกยินดีด้วยนะโอ้โห
เบอร์หนึ่งเมืองไทยเลยนะครับให้ยกให้เลยสุดยอด ยินดีด้วยพี่มหายินดีด้วย
ยกมือมาเลยนะฮะแล้วก็คุณชัชวานนะตอนนี้มาแล้วนี่ดูท่าของเขาก่อนไม่ธรรมดา
โอเค โอเคเก๋เดี๋ยวคุยกัน
นี่ บางคนนี่นะครับอาจจะใส่มาเต็มแล้วก็คูลงคูดาวกันไปนะฮะ
ตอนนี้นักวิ่งก็ทยอยเข้านะครับ เวลา ประมาณสี่สิบสองนาทีนี่เข้ากันมาเยอะนะครับสำหรับถือว่าเป็นอีลิทกลุ่มอายุแล้วครับตอนนี้เป็น
เอาละต่อมานะ
ลำดับกลุ่มอายุเข้ามาแล้วนะครับ
เป็นสองคนนะคุณจิราภาและคุณนิกร ยินดีด้วยคุณนิกรยินดีด้วยนะฮะกับคุณจิราภาโอ้โห
น้องหญิงครับ น้องหญิงจิดาภานะครับ น้องหญิง